สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนนะครับ การดูรายงานทันตกรรมที่หลายคนบอกว่าตรวจไม่ได้นะครับ ก็ทบทวนนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ คุณหมอแอนชนัญญาได้ทำไว้แล้วนะครับ เข้าไปในระบบ Report นะครับ รายงานระบบ End User Report ครับ หลังจากนั้นไปที่โมดูลด้านนี้นะครับ โมดูล Encadent นะครับ แล้วรายงานที่ <coughs> ตรวจนะครับ นักเรียนแยกเป็นชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีสามตัวนะครับ ก็คือ sealant ป หนึ่ง ที่มีเครื่องหมาย H อยู่ด้านหลังนะครับ หรือว่าก็การตรวจฟันรายชื่อรายงานการตรวจช่องปากประถมศึกษานะครับ ที่มีตัว S แล้วก็ถ้าอยากดูสรุปว่าแต่ละชั้นตรวจไปเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปคลิกตรงรายงานสรุปผลการตรวจ เช่น อันนี้นะครับ ผมก็จะเข้าไปคลิกนะครับ แล้วก็เลือกวันที่ที่ต้องการตรวจสอบครับ อย่างเช่น เราตรวจว่าปีงบประมาณที่แล้วนะครับ เราทำไปเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกปีงบประมาณที่แล้วนะครับ ก็ปีที่แล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าห้าหก นะครับ ถึง สามสิบ กันยา สองห้าห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ หลังจากนั้นกด print ครับ ก็จะออกสรุปมานะครับ เหมือนที่ผมทำให้สรุปนะครับในหน้าเว็บนะครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่าเราที่บันทึกไปทั้งหมดแล้วนะครับ มีมาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารายงานนี้นะครับจะต้องเลือกรายการตามที่เนี่ยนะครับ ตามที่เลือกไว้ใน HOSxP นะครับ ก็คือตรวจฟันป หนึ่ง ตรวจฟันป สอง ตรวจฟันป สาม ตรวจฟันป สี่ แล้วก็ป ห้า ป หก นะครับ ก็จะแสดงจำนวนมานะครับ ส่วนถ้าใครต้องการจะตรวจสอบรายชื่อนะครับ เราก็ไปที่รายงานที่ชื่อว่า <coughs> รายงานการตรวจนะครับ สุขภาพช่องปากประถมนะครับ แล้วก็แยกเป็นรายชื่อนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ กดตกลงนะครับ ก็จะเห็นว่ารายชื่อนะครับ โดยก็จะแยกเป็นปปนะครับ ซึ่งหลายคนบอกอย่างนี้ดูยากจังเลยนะครับ ซึ่งพอเป็นปปอย่างนี้ครับ เราก็สามารถที่จะนำไปคำนวณต่อเป็นค่า ดี เอ็ม เอฟ ที ได้นะครับ สรุปเป็นปปนะครับ เราสามารถทำได้อีกแบบนึงครับคือส่งออกเป็น Excel นะครับ แล้วก็กด print นะครับ มันก็จะเซฟเป็น Excel ให้เรานะครับ <coughs> อ่าอย่างนี้นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ เป็น Excel ซึ่งถ้าพอเป็น Excel แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปคำนวณต่อได้นะครับ อย่างนี้เป็น Excel นะไปตรวจฟันนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นจำนวนซี่ฟันนะครับ ข้อเสียของรายงานที่ทำในระบบ HOSxP อย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถแยกเป็นโรงเรียนได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้จัดกลุ่มโรงเรียนไว้หรืออะไรนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับลองกลับไปตรวจนะครับรายชื่อตัวเองนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ประชุมครั้งที่แล้วนะครับใน Data Center ข้อมูลก็จะไม่ขึ้นนะครับ อย่างรายงานนี้ก็จะออกมาทุกชั้นทุกปอตามรายชื่อที่เราได้บันทึกเข้าไปใน HOSxP นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปตรวจสอบข้อมูลของตัวเองดูก่อนนะครับ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวดูกันต่อในคลิปหน้าครับ